สวัสดีค่ะ วันนี้คนไข้เป็นอะไรมาคะโอ้ คนไข้เป็นอะไรมาคะวันนี้ มีความรู้สึกว่าเจ็บท้องใช่ไหม โอเค คนไข้ใจเย็นนะ คนไข้ใจเย็นนะ เดี๋ยวหมอขออนุญาต ตรวจชีพจร ทารกสักครู่นะ โอ้ จากที่หมอเช็คแล้วดูเหมือนทารกเขาต้องการที่จะออกมา มากๆแล้วนะคะ เดี๋ยวหมอขออนุญาตเช็คปากช่องคลอดสักครู่นะ ลูกคุณดิ้นค่อนข้างแรงมากเลยค่ะ คนไข้ค่ะ ปากช่องคลอดของคนไข้ ค่อนข้างกว้างมากเลยค่ะ งั้นเดี๋ยวตอนนี้หมอจะขออนุญาตฉีดยากระตุ้นขยายปากช่องคลอดก่อนนะ ใจเย็นๆนะคะ รอสักครู่นะ เดี๋ยวรอให้ยาเริ่มออกฤทธิ์แล้ว ช่องคลอดจะค่อยๆขยายขึ้นนะคะ มาค่ะ เดี๋ยวหมอขออนุญาตเช็คช่องคลอดนิดนึงนะ ว่ามันเริ่มพร้อมที่จะคลอดหรือยัง ช่องคลอดมีการขยายตัวขึ้นมากเลยค่ะ น่าจะพร้อมที่จะคลอดแล้วนะ คนไข้ดึงอันนี้ไว้เลยนะ จับผ้านี้ไว้นะคะ โอเค เดี๋ยวเรานับหนึ่งสองสาม แล้วเราเบ่งพร้อมกันนะ หนึ่ง สอง สาม อีกรอบหนึ่งค่ะ อีกรอบหนึ่งค่ะ หนึ่ง สอง สาม ออกมาแล้วค่ะคนไข้ ออกมาแล้วค่ะ ยินดีด้วยนะคะ คุณได้ลูกชายค่ะ คุณได้ลูกชายค่ะ น่ารักมากเลย สมบูรณ์ทุกอย่างเลยนะ เดี๋ยวหมอไปอาบน้ำชำระร่างกายแล้วหมออุ้มมาอีกทีนะ อาบน้ำให้เรียบร้อยแล้วนะคะ ตัวหอมสะอาดสดชื่นมากเลยค่ะ อาไปอยู่กับคุณแม่นะ